อายุดีแล้ว นก 6-7 เดือนแล้ว
6-7 เดือน
ครับสมบูรณ์มากเลยตัวอ้วนกลมป๊อกลูกโทนลังนี้ได้ตัวเดียว
โอ้ได้ตัวเดียว
ครับพ่อเป็น rose split lutino
กินโชว์เลย <laughs> หิวอ่ะลูกหิว
คู่นี้กินเก่งมาก
กินเก่งเหรอคะ
<laughs> ครับกินเก่งกินทั้งวันตัวนี้ไม่ค่อยตื่นเลยแล้วก็
<laughs>
สมบูรณ์ดีนกประมาณ6 เดือนแล้วครับ
อันนี้6 เดือน
ใช่ครับอันนี้ก็ตรวจเพศเรียบร้อยผมจะคัดให้แล้ว
ค่ะ
ไม่ต้องไปลุ้น
เน้นไปที่เสียงร้องนะคะ
ครับแล้วก็สีสวยด้วย
สีสวยค่ะเนี้ย
ครับกรครบเหมือนกันมีผ้าคลุมเรียบร้อย
ค่ะ
เอาไปก็ใช้งานได้เลย
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จตุจักร2มีนบุรี วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านพี่ป๊อปนะคะ ท่านใดที่ยังไม่ได้ร่วมกิจกรรมแจกนกฟรี2 รางวัลนะคะ สามารถกลับไปย้อนดูคลิปนะคะ รายละเอียดจะมีแจ้งไว้นะคะ
คู่นี้เป็นทูกาซีนนะฮะ
ค่ะ
ก็ตัวผู้เนี่ยตัวที่หน้าสีเข้มๆนะฮะ
ตัวที่
แล้วก็
ไม่นิ่งใช่ไหมคะ
ใช่แล้วก็ที่ปีกเขาจะมีแถบแดงเห็นไหมฮะตรงบริเวณปีก
ค่ะ ตัวข้างล่างนะคะ
ครับแล้วก็ส่วนตัวเมียก็ตัวที่เกาะคอนอยู่
ตัวเมียนิ่งเลย
นะฮะคู่นี้ไม่ต้องตรวจเพศละ
<laughs> ค่ะ
นกชัดเจนเลย แล้วก็อายุดีละ นก 6-7 เดือนละ
6-7 เดือน
ครับสมบูรณ์มากเลยตัวอ้วนกลมป๊อก <laughs> ก็เอาไปก็ไป เข้าคู่เพาะได้เลย
ค่ะ
ครับ
อายุประมาณเท่าไหร่พี่ถึงจะเริ่มให้ไข่ได้ผสมพันธุ์
8 เดือนเขาก็เริ่มผสมแล้วครับ
ค่ะ
ตอนนี้ว่าส่วนใหญ่นกเล็กเนี่ยก็คือเริ่มก็8 เดือนถึงปีเนี่ยก็ใช้ได้แล้วแต่ว่าตามตำราก็ว่าสักปีหนึ่งเนี่ยจะดีที่สุด
ค่ะ
ครับ
ถือว่าสมบูรณ์เต็มที่
ใช่ครับนกมันจะพร้อมเต็มที่
ค่ะ
คือสำคัญที่ตัวเมียเนี่ยแหละครับเพราะว่าตัวเมียเนี่ยต้องมีความพร้อมมากกว่าตัวผู้
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าร่างกายเขาต้องพร้อมที่จะให้ไข่อะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะ ไข่ติดบ้างมีปัญหา แต่ถ้าร่างกายพร้อมแล้วเนี่ย ให้ลูกได้สบายมากครับ
ตัวเมียเนี่ยต้องอายุมากกว่าตัวผู้ไหมพี่
จริงๆถ้ามากกว่าดีนะผมในความคิดผมนะ
ค่ะ
ที่เพาะนกมาเนี่ย ถ้าตัวเมียอายุเยอะเนี่ยจะดีกว่า
ค่ะ
ครับเลยจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องไข่ติดเรื่องขาดแคลเซียมอะฮะร่างกายเขาพร้อมแล้ว
ค่ะ
ครับส่วนตัวผู้เนี่ยจริงๆพอ8 เดือนเขาก็เริ่มผสมเริ่มมีอาการแล้วเริ่มคึกคักแล้ว
ค่ะ
ครับแต่ว่าถ้าเราได้ตัวเมียอายุมากกว่าสัก 2-3 เดือนเนี่ยมันก็ดีเลย
คู่นี้นี่แยกไหมพี่หรือว่าต้องขายเป็นคู่
อ๋อคู่นี้ขายเป็นคู่ครับเพราะว่ามีเศษอยู่อีกตัวหนึ่งเป็นตัวเมียก็แยกอยู่แต่คู่นี้อยากขายเป็นคู่เลยเพราะนกเขาเข้ากันแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
คู่นี้ขายอยู่ 15,000 บาทครับ
15,000
ครับ
ค่ะ เพศผู้หรือเพศเมียจะหายากกว่ากันไหมพี่นะ
อันนี้จริงๆตัวผู้อาจจะหายากกว่า
ค่ะ
ฮะจะส่วนใหญ่จะหาไม่มันจะไม่ค่อยลงตัว นานๆจะได้เป็นคู่ลงตัวสักทีและนกก็ไขว้ให้เรียบร้อยไม่ใช่พี่น้องกัน
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ครับ ส่วนคู่นี้เป็นโรสบูกี้นะครับ
ค่ะ
เป็นนกเด็กอายุประมาณ 4-5 เดือน
อ๋อนี่4-5 เดือนค่ะ
ครับแต่ว่าตรวจเพศเรียบร้อยมีใบตรวจเพศ นะฮะแล้วก็เราไขว้สายให้เรียบร้อยไม่ใช่พี่น้องกันมาจากคนละพ่อแม่
ค่ะ
คนละชุดนะฮะ ครับก็ตัวผู้เนี่ยก็คือเดี๋ยวนะ
อันนี้มีห่วงขาสี
ตัวที่มีห่วงขาเนี่ยคือตัวผู้
ตัวล่างนะ
ครับผม
ตัวเนี้ยค่ะ
ครับ
คือตัวผู้
ใช่ใช่
ค่ะ
ส่วนตัวที่ตัวบนเดี๋ยวนะเอ๊ะตัวบนก็มีห่วงขาเหมือนกันครับตัวบนตัวเมีย
ค่ะ อ๋อ อ๋อนี่คือตัวเมีย
ครับ
ค่ะ
คู่นี้มีห่วงขาทั้งคู่
ตัวบนนั่นค่ะคือตัวเมีย
ครับ
ค่ะ
ครับนกอันนี้ก็ต้องไปเลี้ยงอีกหน่อยเพราะว่า อายุยังไม่ถึงวัยนะฮะ
ค่ะ
ที่จะผสมพันธุ์
8 เดือนถึง1 ปี
เหมือนกัน8 เดือนเหมือนเมื่อกี้เพราะว่าทูกาซีนสแปนดิตบูกี้เนี่ยจะ
ค่ะ
ใกล้เคียงกันเพราะเป็นนกไซส์เดียวกันนะฮะก็อายุพร้อมผสมพันธุ์ก็จะใกล้เคียงกัน
ค่ะ แล้วราคาล่ะคะพี่ถ้าคู่นี้
ราคาคู่นี้ 12,000 บาทพร้อมใบตรวจเพศนะอันนี้ตรวจเพศเลยเพราะว่าบูกี้เนี่ย
ค่ะ
จะดูยากกว่าทูกาซีนหน่อย
ค่ะ
มันจะผู้เมียจะใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันไม่มีอะไรที่ต่างเลยใช่ไหมพี่
ใช่ มันต้องอายุสักปีหนึ่งเนี่ยหน้าตัวผู้เนี่ยเขาจะขาวกว่าหน่อย
หน้าก็ อ่า ค่ะ
ครับส่วนน่าจะออกแดงกว่าหน่อยแต่ตัวเมียหน้าเขาจะออกดำแต่ว่าจริงๆตรวจเพศดีที่สุดนะบูกี้เพราะว่ามันใกล้กันมากนอกจากว่าเราฟังเสียงบินนะตัวผู้เสียงบินเขาจะมีเสียงไม่เหมือนตัวเมีย
อ๋อต้อง1 ปี ค่ะ ค่ะ
แต่ตอนนี้ว่าเนื่องจากเป็นนกเด็กอ่ะผมว่าตรวจเพศเลยลูกค้าไปก็สบายใจพร้อมใบตรวจเพศเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็ไม่แยกแล้วนะขายเป็นคู่เลยค่ะคู่ละเท่าไหร่นะเนี่ย
ไม่แยกครับไม่แยกขายเป็นคู่เลย คู่นี้ 12,000 บาทครับ
12,000
ครับ
ค่ะ
ครับคู่นี้ก็เป็นโรสบุกี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นผู้เมียเหมือนกันตรวจเพศเรียบร้อยแล้วก็
ค่ะ
ไขว้สายให้แล้วเหมือนกัน
อ่า
เอาไปก็นกก็ประมาณ 4-5 เดือนนะฮะ
ค่ะ
เลี้ยงอีกหน่อย
เลี้ยงอีกหน่อย <laughs> ค่ะ
ก็ได้ละ แต่คู่นี้ พอดีมีคนเขาจองไว้แล้ว
อ๋อจองแล้ว
จองแล้วเดี๋ยววันนี้กำลังจะมารับ
ค่ะ
ครับแต่ว่านกที่ร้านเนี่ยเรามีเรื่อยๆนะครับในกลุ่มบุกี้ทูกาซีนสแปนดิตเนี่ยเราจะมีมาเรื่อยๆ
ค่ะ
เพราะว่าเราเพาะเองด้วยแล้วก็มีพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเนี่ยที่สามารถไขว้สายกันได้เอานกมาได้
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็ราคาเดียวกัน
ครับ 12,000 เหมือนกันครับแต่ว่าเขาเรียบร้อยแล้วเขาโอนมัดจำมาแล้ว
ค่ะ คู่นี้จอง ค่ะ
ครับ
สอบถามครับพี่ป๊อปครับไอ้ที่ว่าถ้าเราไม่ไขว้สายกันเนี่ยโอกาสที่มันจะเกิดปัญหามันมีเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็คือปัญหาเลือดชิดเนี่ยจริงๆบางครั้งออกมามันพิการ
<laughs> ค่ะ
อาจจะนิ้วด้วนมั่งหรือขาไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะซึ่งจริงๆมันก็ไม่ควรทำอ่ะเพราะว่าเลือดชิดเนี่ยเราบอกไม่ได้ว่าลูกออกมาแล้วมันจะพิการไหมสู้เราเลี้ยงไขว้สายเนี่ยดีกว่าลูกออกมาเขา
ค่ะ ควายสาย
100% ร่างกายสมบูรณ์เขาก็อยู่อย่างไม่ต้องทรมาน
ค่ะ กินโชว์เลย <laughs> หิวอ่ะลูกหิว
คู่นี้กินเก่งมาก
กินเก่งเหรอคะ
<laughs> ครับกินเก่งกินทั้งวัน
<laughs> กินทั้งวันเลย ดูกินด้วยมองกล้องด้วยหรือเปล่าลูก
ส่วนตัวนี้เป็นทูคาซีนนะครับก็เป็นเศษ
<laughs> ค่ะ
นกเศษตัวเมีย
อันนี้เป็นเพศเมีย
เพศเมียนกนี่ก็ 5-6 เดือนแล้วฮะ
ค่ะ
ก็เลี้ยงอีกหน่อยเหมือนกันเลี้ยงไม่นานสมบูรณ์ดี
ค่ะ
ตอนนี้ทูคาซีนนี่ก็เราไม่ต้องตรวจนะฮะเพราะว่า
หน้าตรงนี้ก็คือเพศเมียเหรอคะ
มันออกชัดเจนใช่ใช่ถ้าตัวผู้เขาจะมีแถบแดงที่ปีกนะฮะให้เห็น
<laughs> ค่ะ อ่า
ครับก็เอาไปก็สำหรับคนที่ มีตัวผู้แล้วอยากหาตัวเมียเนี่ยตัวนี้ก็เอาไปเลี้ยงอีกหน่อยเดียวก็ผสมได้เลย
ค่ะ
นกสมบูรณ์ครับอ้วนอ้วนท้วนมากเลย
<laughs> แล้วราคาถ้าเป็นเศษเพศเมียนี่ยังไงพี่
ตัวนี้ 7,000 บาทครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นเศษเพศผู้ราคาต่างกันไหมพี่
เพศผู้เนี่ยผมคิดอยู่ 8,000 ครับ
ค่ะ
ตอนนี้ว่าทูบาซีนกับพวกบุกี้เนี่ยมันก็อยู่ที่สีด้วยว่าสีอะไรตอนนี้ว่าจะถูกจะแพงก็แล้วแต่
ค่ะ
mutation ของมัน
ค่ะ
ครับมันจะมีบางสีที่มันแพงกว่านี้ ครับ ส่วนตัวนี้เป็น Eastern Rosella นะครับเป็นนกที่เกิดบ้านเราเป็นลูกเพาะ
ค่ะ
นะฮะก็จะ นิ่งดีไม่ตัวนี้ไม่ค่อยตื่นเลยแล้วก็
ค่ะ อ่า
สมบูรณ์ดีนกประมาณ 6 เดือนแล้วครับ
อันนี้6 เดือน
ใช่ครับอันนี้ก็ตรวจเพศเรียบร้อยเป็นเพศเมีย
ค่ะ
นะฮะก่อนหน้านี้มีอยู่หลายคู่แต่ว่าลูกค้ารับไปแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็เหลือตัวนี้เป็นเศษอยู่ตัวเดียว
ตัวเขาใหญ่โครงสร้างใหญ่
ก็ ใหญ่ครับตัวนี้โครงสร้างดีสวยเลย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวไปเลี้ยงก็จะผัดขนที่หัวที่ตัวก็จะเหลืองขึ้นหัวก็จะแดงเต็มนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ว่าเขายังเพิ่ง6 เดือนก็ยัง
เดี๋ยวสีจะชัดกว่านี้อีก
ต้องรออีกหน่อย ใช่ครับจะชัดกว่านี้
ค่ะ อันนี้ก็เหลือ เศษอย่างนี้เลย
เศษเหลือตัวเดียวครับกำลังหาตัวผู้อยู่ช่วงนี้ไม่รู้เป็นไงขาดตัวผู้หาไม่ได้เลยเพราะว่าส่วนใหญ่จะหาเป็นในกลุ่มเพื่อนๆกันนะฮะเพราะว่าจะไม่ได้หานก
<laughs> ค่ะ
ไปทั่วจะเอาเฉพาะเพื่อนกันแล้วก็ อยากได้เป็นลูกเพาะมากกว่าเพราะว่า มันนกจะนิ่งกว่าครับไม่ค่อยตื่น
ค่ะ
เวลาเราเอามาที่ร้านเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยตื่นคน ก็ตอนนี้ยังไม่มี
ยังไม่มีคู่
<laughs> ยังไม่มีคู่
ค่ะ
ตัวเมียตัวนี้ก็ขายอยู่ที่ 9,000 บาทครับ
ค่ะ
พร้อมใบตรวจเพศเรียบร้อย
จะเน้นไปที่เรื่องของสีสันสวยงามเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับคือกลุ่มนี้ก็จะเป็นนกร้องคือถามว่าดังไหมคือเขาอาจจะดังในระดับแต่ไม่หนวกหูไม่แสบหูแล้วเขาจะร้องเพราะก็ร้องเป็นเวลาเช้าเย็นนิดๆหน่อยๆจะไม่ร้องตลอดเวลาเหมือนอีกกลุ่มคอนนัวฮะ
ค่ะ ค่ะ เป็นนกฤดูไหมพี่หรือว่าไข่กัน
เป็นฤดูครับเป็นฤดูก็ช่วงปลายปีอากาศเย็นเนี่ยไปจนถึงประมาณสักกุมภาเนี่ยก็จะเริ่มไข่
ค่ะ
ส่วนตัวนี้เป็นโรสบุกี้นะครับ
ค่ะ
เป็นลูกโทนรังนี้ได้ตัวเดียว
โอ้ได้ตัวเดียว
ครับพ่อเป็น rose split lubino อ่ะ lubino ก็คือตาแดงอ่ะนะครับส่วนแม่เป็น
ค่ะ
lubino
อ่า
ครับ
แต่เขาไม่ตาแดงนะพี่
ตัวนี้ออกไปเหมือนพ่อครับเป็นโรส
อ่า
ก็ ตอนนี้ตรวจเพศแล้วเป็นตัวเมีย
เพศเมีย
เป็นเพศเมียพร้อมใบ
ค่ะ
ครับก็คือถ้าเป็นตัวผู้เป็นสีนี้ก็จะ split lutino
ค่ะ
แต่เผอิญเป็นตัวเมียก็เลยไม่มี split
ค่ะ
นะฮะ ตัวนี้ก็กินเก่งย่อยดีเลย ก็ นก กลุ่มนี้นะฮะก็ป้อนไม่นานเดี๋ยวก็กินเองแล้วฮะ
<laughs> นิ่งอะตัวเนี้ย
ป้อนอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขนเต็มแล้วเนี่ยอาทิตย์เดียวก็ขนเต็มหมดแล้วฮะ
ค่ะ อันนี้อายุเท่าไหร่นะพี่
ตอนนี้ตัวนี้ฟักเมื่อประมาณตอนนี้นี่อายุประมาณ
เดือนกว่าๆไหม
ไม่ถึงครับไม่ถึงเดือนครับ
เอาไม่ถึงเดือนเหรอตัวโตเนาะขน
นกโตเร็ว
ค่ะ
ตัวนี้อายุประมาณ2 อาทิตย์กว่าครับ
โอ้2 อาทิตย์
ครับ
ค่ะ ขนคุมหมดแล้วอ่ะ
ครับเร็วมากครับบุกี้นี่แป๊บเดียวขนเต็มแล้ว
ค่ะ
เผลออาทิตย์เดียวนี่เอาออกไม่ทันละ
<laughs>
ตัวนี้ก็ขายอยู่ 5,500 บาทพร้อมใบตรวจเพศครับเรียบร้อย
เช็คเพศ เช็คเพศให้แล้วนะค่ะอุ้ยนิ่งเลยลูก
ใช่ครับเพราะว่า บุกี้นี่ตรวจเพศสบายใจที่สุด
ค่ะ
เอาไปก็ไม่ต้องไปวิ่งหาตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ
ครับ
โอ้ยนิ่งเลยเหรอลูกฮะ ลูกโทนเลย
ครับ ครับโรบินครับอันนี้เป็นนก ทางจีนทางเวียดนามนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นกลุ่มนกร้อง ร้องเพราะ แล้วก็เสียงไม่ดังมาก
ค่ะ
กำลังน่าฟังอะฮะร้องน่าฟัง
<laughs>
ตัวนี้ก็คือเป็นโรบินส่วนใหญ่เราจะคัดมาคัดว่าร้องแล้วแล้วรู้ว่าเป็นตัวผู้แน่นอนนะฮะเพราะว่าถ้าตัวเมียเขาจะร้องอยู่เสียงเดียว
ค่ะ
เขาจะปิ๊บปิ๊บปิ๊บแค่นั้นเองแต่ตัวผู้เนี่ยเขาจะร้องเปลี่ยนเสียงได้หลากหลาย
ค่ะ
นะฮะตัวนี้เนี่ยก็คือเราคัดมาเรียบร้อยว่าตัวผู้แน่นอนได้ยินร้องแล้วแล้วก็ คือเลี้ยงมาสักพักหนึ่งแล้วครับก่อนจะเอามาร้านเพื่อว่าจะคัดให้ลูกค้าเอาไปจะได้สบายใจ
ค่ะ อันนี้เราก็นำเข้าเหมือนกันใช่ไหมพี่
ครับส่วนใหญ่พวกนี้เป็นนกนำเข้าหมดครับ
ค่ะ
เพราะบ้านเรายังไม่เคยได้ข่าวว่าใครเพาะได้นะ ครับ
ก็เลยต้องนำเข้ากัน
ต้องนำเข้าอย่างเดียว
ค่ะนกปีไหมพี่หรือว่ายัง
ครับ อันนี้เราไม่แน่ใจว่านกอายุเท่าไหร่นะฮะแต่คิดว่าดูจากสีสันดูจากรูปร่างแล้วน่าจะเป็นนกปีแล้วฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เข้ามาก็เป็นนกน่าจะเป็นนกป่ามาหมดนะ
ค่ะ
ครับ
เขาก็จะนิสัยกระโดดแบบนี้นะคะ
อัน ครับเป็นนิสัยพื้นฐานของโรบินเลยเพราะเขาไม่นิ่ง
ค่ะ ค่ะ ไม่นิ่ง
ใช่ เขา
เริ่มร้องแล้ว
จะโดดตลอดเวลา
จ้ะ
หาตัวเชื่องนี่ยากมากถ้าใครเลี้ยงเชื่องได้ก็เก่ง ต้องใช้เวลาครับ
<laughs> ที่บ้านก็กระโดดอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ <laughs> ตกใจคนอีก <laughs> ค่ะราคาเท่าไหร่คะพี่ตอนนี้โรบิน
<laughs> ใช่ ครับ อันนี้ผมขายอยู่ตัวละ 1,500 ก็คือผมจะคัดให้แล้ว
1,500 ค่ะ
ไม่ต้องไปลุ้นคือถ้านกที่ต้องไปลุ้นว่าตัวผู้ตัวเมียร้องดีไหมเนี่ยก็คือเขาจะขายราคาถูกกว่านี้
ค่ะ
ครับ อันนี้เป็น goldfinch นะครับ
โกรฟิน
ก็โกครับ GOLD goldfinch นะฮะ
ค่ะ
เป็นนกตะกลุ่มนกร้องเหมือนกัน
อ่า
ก็ตัวนี้เนี่ย
สวยอ่ะสีสัน
เป็นนกนำเข้าเหมือนกัน
ค่ะ
นะฮะบ้านเราก็ยังไม่มีใครพอได้เหมือนกัน ตอนนี้ตัวนี้เนี่ยตรวจเลือดเรียบร้อยเป็นตัวผู้นะฮะ
อ๋อเป็นเพศผู้
ครับก็คือ
ค่ะ
เพศผู้เนี่ยเขาจะร้องได้เยอะร้องได้ดีกว่าเพศเมียนะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้นี่เอามานี่ก็เริ่มนิ่งแล้วแรกๆโอ้โหดิ้นมากๆนี่นิ่งเริ่มจะมีร้องให้ฟังแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
<laughs> น้องหายแล้วลูก <laughs> โอ้
<laughs> โดนหนีอย่างเดียว
ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะ
ครับยังไม่ค่อยนิ่ง
ก็เป็นนกร้องเหมือนกัน
เป็นนกร้องครับร้องเพราะเหมือนกัน
สีสันเขาสวยนะพี่
สีสวยมากเลยสีสวย
ค่ะ
ครับ
ร้องแนวไหนเนี่ยไม่เคยได้ยินเสียงเลยเนี่ย
ก็จะแนวเดียวกับพวกเลซิกินเนี่ยแหละฮะแล้วก็
<laughs> อ๋อ
คล้ายๆต้องเรียกว่าตัวไหนดีฮะ
ดังเหมือนโรบินไหมพี่โรบินเขาจะเหมือนดังๆเหมือนมีพลังอ่ะไม่อันนี้เบากว่าใช่ไหม
จะเบากว่า เบากว่า เบากว่าแต่เพลงเขาจะเป็นลักษณะเป็นรัว
แต่ก็ดังกว่า grey กับ green อะไรนั้นใช่ไหม
ๆดังกว่าครับดังกว่าเกกับกรีนหน่อยหนึ่งแล้วก็เพลงเขาจะออกเป็นแนวรัวๆมากกว่า
อ่า ค่ะ แนวรัว
ครับโรบินเขาจะออกหวานๆ
ๆอ่า
ครับ
<laughs>
ส่วนตัวนี้เนี่ยก็คือขายอยู่ที่ 7,500 บาทพร้อมใบตรวจเพศเหมือนกัน
ค่ะ
เอาไป เลี้ยงสบายใจไม่ต้องลุ้นว่าผู้เมีย
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็นำเข้าเนาะบ้านเราก็ยังเพาะไม่ได้
ครับ ไม่มีฮะบ้านเรายังเพาะกันไม่ได้พยายามเพาะกันหลายคนนะยังดังไม่ได้ข่าวว่าใครเพาะได้นะ
ค่ะ อ่า
ครับ
แต่นำเข้าน้อยเหรอพี่หนูไม่ค่อยเห็นเลยเนี่ย
คือช่วงนี้ ไม่ค่อยเห็นนะฮะช่วงก่อนยังพอเห็นแต่นี่ช่วงนี้เพิ่งจะมีแต่ตัวนี้เป็นนกเก่าหน่อยเขาเลี้ยงมา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
สักพักหนึ่งแล้วนะครับ
งั้นอาจจะช่วงนี้ยังไม่มีนำเข้าอ่ะเนาะ
ครับครับ
ค่ะแต่โรบินนี่ก็มีนำเข้ากันมาเรื่อยๆเหมือนกันนะ
ใช่ช่วงนี้โรบินจะเยอะหน่อย
ค่ะ
พอมีเยอะหน่อยมีตัวเลือก
แต่ green singing หนูก็ไม่เห็นค่อยมีเข้าแล้วนะตอนนี้
ไม่มีเลยครับผมไม่เจอเลยส่วนใหญ่ของร้านเราจะเป็นลูกเพาะหมด
ค่ะ ค่ะ
green singing grey singing พวกนี้จะเป็นลูกเพาะหมด
อันนี้ก็เราก็เลี้ยงได้ถูกต้องตามกฎหมายนะไม่ต้องขออนุญาตอะไร
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ
อันนี้เลี้ยงได้สบายใจเลย
อันนี้ก็เป็นนกนำเข้าเน้นไปที่เสียงร้องนะคะ
ครับแล้วก็สีสวยด้วย
อ่าสีสวยค่ะเนี้ยค่ะ
ครับ ขนาดเขาก็กำลังดีฮะใหญ่หน่อย
ค่ะตัวใหญ่นะ
ครับจะใหญ่กว่าพวก green พวก grey พอๆกับโรบินนะฮะ
พอๆกันนะ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
สำหรับคนถ้าอยากได้นกร้องแล้วได้นกสีสันด้วยก็ตัวเนี้ยผมแนะนำเลยแล้วก็ร้องไม่หนวกหู
ค่ะ สีสันก็สวยอะนะ
ครับ
ค่ะ น้องจะตื่นนิดนึง
กำลังปรับนิสัยเขาอยู่ให้เขานิ่ง
<laughs> แล้วอาหารนี่เขากินอะไรอะพี่
กินเมล็ดพืชครับเหมือนเกเหมือนกรีนเนี่ยแหละครับกินคล้ายๆกันเลย
อืม กินอาหารไก่ได้ไหมพี่เหมือนโรบินมะ
อ๋อไม่ได้ครับคนละแบบครับ
ไม่ได้ใช่ไหมคนละแบบนะ
ครับเพราะนี่เขาเป็นนกกินเมล็ดพืช
อ๋อกิน
ครับ
เมล็ดพืช
แมลงเขาก็มีกินนะฮะแต่ว่า
อ่า
เขาจะกินเมล็ดพืชเป็นหลัก
ค่ะ
มากกว่าพวกโรบินพวกโรบินก็จะผลไม้กับแมลงเป็นหลัก
ค่ะ
ครับ กรงตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่3ใบนะครับเป็นกรงจีนนะฮะ
ค่ะ
ใบทางซ้ายสุดเนี่ยก็จะเป็นกรงเก่าครับงานดีงานสวยเลย
ค่ะ
ใบนี้ใส่ได้ทั้งหัวจุกทั้งซอฮูทั้ง หวยบีได้หมดเพราะว่าซี่กรงเขาช่องไฟเขาโอเคถี่อยู่แล้วก็
ค่ะ
หิ้วง่ายครับใบเนี้ยหิ้วง่ายมีผ้าคลุมเรียบร้อยอุปกรณ์ครบไปถึงก็ใส่นกแล้วเลี้ยงได้เลย เป็นงานทำสีด้านนะฮะ สวยงามนะ
ราคาเท่าไหร่นะคะพี่
ใบนี้ราคา 3,000 บาทครับ
3,000
ครับผม
ค่ะ
ส่วนใบตรงกลางนี่ก็เหมาะสำหรับ หวยบีซอฮูพวกกะลางนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ช่องไฟเขาใหญ่แล้วก็ประตูเขาเนี่ยเขาจะเป็นประตูตะเกียบ
อ่าเปิด
ถ้าเป็นนกเล็กนี่จะคงจะลำบากหน่อยเวลาเปิดปิด
ค่ะ
อาจจะหลุดได้
อ๋อ ค่ะ
ครับ ใบนี้ขายอยู่ 3,000 บาท
ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ 2,500 บาท
2,500
ครับผมอุปกรณ์ครบเหมือนกันมีผ้าคลุมเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
เอาไปก็ใช้งานได้เลย
อันนี้มีผ้าคลุมไหมพี่
มีทุกใบเลยครับ
ค่ะ
มีผ้าคลุมให้เรียบร้อยเลย ส่วนอีกใบหนึ่งจะใส่เป็นนกในกลุ่มพวกซานหมาครับก็คือเป็นนกที่
ค่ะ
กระโดดขึ้นไปยืนร้องบนแป้น แล้วก็ชอบเดินตามพื้น กรงนี่เขาจะทำไว้สำหรับให้ใส่พวกทรายพวกอะไรได้
ค่ะ
นกเขาจะลงไปเดินเล่นทรายนะครับเวลาร้องเขาจะกระโดดไปยืนบนแป้น นะฮะ ใบนี้จะราคาไม่แพง 1,800 บาท ครับทำสี
1,800
2K หนาสวยงามเลย
ค่ะ
ครับ อุปกรณ์ก็มีหลอดน้ำมีถ้วยอาหารให้ ไปถึงก็ใช้งานได้เลยเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ร้านพี่ป๊อปเองก็จะเปิดเฉพาะเสาร์กับอาทิตย์นะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็อยู่ที่จตุจักร2มีนบุรี
ใช่ครับ
อยู่โครงการอะไรนะคะพี่
อยู่โครงการ4ล็อก107ครับ
ค่ะ
ครับก็จะมีป้ายร้านเรียบร้อยลองมาดูได้น่าจะเป็นร้านเดียวในนี้ที่เป็นรูปบูกี้ฮะ
ค่ะ <laughs> ร้านเดียวเลยนะในนี้นะ
<laughs> ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเน้นนกแก้วกันในกลุ่มนี้
ค่ะร้านพี่ป๊อปเองก็จะมาเฉพาะเสาร์กับอาทิตย์นะ
ครับ
แต่ถ้าว่าวันอื่นๆก็สามารถติดตามพี่ป๊อปได้ที่เพจก็คือ
ใช่ครับ ติดต่อ ครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Pop Bird Home นะครับ
ค่ะ ป๊อปเบิร์ดโฮม
ครับผมจะได้หาง่ายๆหน่อยชื่อเก่ารู้สึกจะยาวลูกค้าบอกหาไม่เจอ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ก็สามารถติดต่อมาทางพี่ป๊อปได้นะคะ
<laughs> ได้ครับหรือเบอร์โทรก็ลองดูในเพจจะมีเบอร์โทรอยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ครอบครัวโอริค่ะ วันนี้เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมนกแก้ว บูมนกแก้วจะเหมาะสำหรับนกกระตั้วมาคอ African Grey Sun Conure แล้วก็ Eclectus ค่ะ ถัดมาจะเป็นบูม lovebird cockatiel ตัวนี้ก็สามารถทานได้ทั้งนก lovebird cockatiel แล้วก็ green cheek ค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นบูมนกหงส์หยกค่ะ สามารถทานได้ทั้งนกหงส์หยกฟอร์พัดแล้วก็นกฟินค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ ร้านก็จะอยู่ที่จตุจักรนะคะ มีทั้งราคาส่งราคาปลีก สามารถจัดส่งให้ลูกค้าได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศค่ะ ท่านใดสนใจเราจะขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ให้ทั้งเบอร์โทรและก็ไลน์สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้านได้โดยตรงค่ะ ฝากสินค้าดีมีคุณภาพจากหงเพชรเซ็นเตอร์ไว้ด้วยค่ะ